ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ แค่นั้นข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะพบกับ Mommy Tee News เช่นเคยนะคะ เจอกันเราก็จะมีข่าวอัปเดตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข่าวเยียวยาข่าวประชารัฐนะคะ คลิปนี้นะคะเรามาแจ้งข่าวนี้นะคะสำหรับใครที่อยู่กลุ่มนี้นะคะกลุ่มผู้ประกันตนม สามสิบสาม ม สามสิบเก้า และม สี่สิบ รับเงินเยียวยาวันนี้นะคะสูงสุดถึง หนึ่งหมื่น บาท จะเป็นกลุ่มไหนที่ได้บ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คกันนะคะ ตามที่สำนักงานประกันสังคมได้จ่ายเงินเยียวยาให้กับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า และ สี่สิบ ที่ได้รับผลกระทบจากการประกาศล็อกดาวน์ สอง เดือนในรอบ สอง ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ เจ็ด กันยายน หกสี่ ที่ผ่านมานะคะ โดยสำนักงานประกันสังคมเริ่มทยอยโอนเงินเยียวยาเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับบัตรประชาชนของผู้ประกันตน ล่าสุดนะคะเพจแจ้งข่าวประกันสังคมก็ระบุนะคะว่าโอนแล้ววันนี้นะคะเยียวยาประกันสังคมสำหรับกลุ่มสถานะตกหล่นและทบทวนสิทธิ์ที่ขึ้นสถานะที่ขึ้นแสดงสถานะสีเขียวรอบสองเท่านั้นโดยสามารถเช็คสถานะของตนเองนะคะได้แล้วนะคะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป สำหรับประกันสังคมรอบล่าสุดนี้นะคะหากได้รับสิทธิ์จากการที่สำนักงานประกันสังคมได้มีการเปิดให้ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า และ สี่สิบ ให้ได้ยื่นทบทวนสิทธิ์จะได้รับเงินช่วยเหลือในพื้นที่ ยี่สิบเก้า จังหวัดสีแดงเข้มถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาไม่นานมานี้นอกจากนี้สำนักงานประกันสังคมนะคะก็ได้พิจารณาผู้ประกันตนที่ยื่นทบทวนสิทธิ์รอบแรกไปแล้วและได้เริ่มทำการโอนเงินช่วยเหลือให้กับผู้ได้รับสิทธิ์ตั้งแต่วันที่ สาม พฤศจิกายน หกสี่ โดยโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารที่มีการผูกพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประชาชนแล้วตั้งแต่มีจำนวน สองพันห้าร้อย บาทจนถึง หนึ่งหมื่น บาทนะคะ จากการสำรวจคร่าวๆส่วนใหญ่ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ยังไม่ได้รับเงินโอนหลายรายจึงอยากแนะนำว่าผู้ประกันตนที่ยื่นทบทวนสิทธิ์ไปแล้วควรจะตรวจสอบความคืบหน้าบ่อยๆเมื่อใดที่ขึ้นสถานะสีเขียวและมีการกำหนดวันโอนเงินผู้ที่ได้รับสิทธิ์ควรจะดำเนินการตรวจสอบบัญชีพร้อมเพย์ให้เรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นก็รอรับเงินช่วยเหลือได้เลยนะคะ ค่ะนี่คือข่าวล่าสุดนะคะสำหรับใครนะคะที่ รอนะคะรับเงินเยียวยาของกลุ่มนี้นะคะม สามสิบสาม ม สามสิบเก้า และม สี่สิบ นะคะซึ่งการตรวจสอบสิทธิ์นะคะให้เข้าตรวจสอบที่เว็บไซต์ประกันสังคมนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท go dot th เลือกตรวจสอบสิทธิ์โครงการเยียวยาได้เลยนะคะ โดยเขาจะให้กรอกเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักนะคะ เราก็กดค้นหาเพื่อเช็คสถานะนะคะว่าจะได้วันไหนนะคะ ถ้าหากใครนะคะได้รับเงินนะคะการเยียวยาครั้งนี้แล้วนะคะคอมเมนต์นะคะมาบอกได้เลยนะคะ หรือว่ายังไม่ได้ก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ ขอบคุณนะคะข่าวในคลิปนี้นะคะ จากเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท แบงคอกอินไซด์ ดอท คอม ด้วยค่ะ ค่ะสำหรับท้ายคลิปนี้ที่มีอะไรดีๆมาแนะนำด้วยนะคะ ช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ แน่นอนการมีรายได้หลายทางย่อมดีกว่าแน่นอนจริงไหมคะ ช่วงนี้ออนไลน์กำลังมาแต่ถ้าใครนะคะสนใจแต่ไม่รู้ว่านะคะจะขายออนไลน์ยังไงนะคะ เพราะการขายออนไลน์มีหลายช่องทางมากๆ ที่มีคอร์สเรียนพิเศษนะคะ ซึ่งเป็นของอาจารย์สวยอายุน้อยร้อยล้านอาจารย์ของทีเองนะคะ ท่านนะคะได้เปิดคอร์สเรียนเพื่อการกุศลเลยนะคะ จากราคาปกติ ห้าพันแปดร้อย บาทเหลือเพียง เก้าสิบแปด บาทเท่านั้น หากใครสนใจนะคะ สามารถทักทีได้ตาม ไอ ดี ไลน์ นี้เลยนะคะ ฝากด้วยค่ะ
เพียงแค่กดติดตามและสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ